ไปแล้วเด็กๆไปโรงเรียนแล้ว ดู หนาว <laughs> อ้าวขาถ่ายลงดิน พูด ก๋วยเจ๋งใส่ขาสั้น
เอาพายเพิ่นก็บ่เอา
โอ้ยไม่รู้
เอาพา เออ มันบ่เอาเด้ โอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์นี่จากเพิ่น
อยากเอาอยู่ค่ะ เอาให้ละพัด
เพิ่น
หึ
เพิ่นว่าคันแม่ว่า เอาอันนี้ละผ้าใบกระเป๋าเด้ออย่าให้มันลื่นยัน
อย่ามันเหี่ยเพิ่นละบ่เอา
อย่าเพิ่นว่าอย่ามันเปื้อน
อย่ามันเปื้อน แสดงว่าอยากได้ผ้าอยู่ มันหนาว
อยู่ว่าหันน่ะ แม่ว่าอันนี้แล้ว อันนั้นไว้ อย่าเพิ่นลืมนะ เศร้าห้องก็พับเข้าไปในกระเป๋าเด้
เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิอันนั้นดอก มื้ออื่นข่อยสิเอาให้ เพราะมื้อเช้านี่อันเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น
เอาให้อยู่เพิ่นห่มแล้วเพิ่นก็บ่เอาไป
เพิ่นอันนั้นอิหยังก่ออัน เพิ่นอยากได้กับข้าวไปโรงเรียน เฮ็ดอัน เพิ่นซื้อกล่องข้าวใหม่มาโรงเรียน มา เพิ่นซื้อกล่องข้าวใหม่มา หุงข้าวให้ แล้วก็อันเฮ็ดผัดกะเพราให้ สิไปอันจักโมงเกาะ จะไปอำเภอเลิงนกทาเนี่ย
จัก
แต่
สายๆ
แต่เขามา
หนาวแฮงเว้ย
หนาวนะ
เมื่อเช้านี้ตื่นตั้งแต่เช้าๆ ทำอันนั้นเด้ ก๋วยเจ๋งเพิ่นอยากได้ข้าวอันนั้น กะเพรา เพิ่นซื้อกล่องข้าวมาแต่อันบิ๊กซีมื้อนั้น เพิ่นว่าหุงข้าวให้แหน่เด้อเพิ่นว่า แต่ว่าอันก๋วยเจ๋งมันห่อข้าวไปโรงเรียนเด้ คันบ่หุงข้าว
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นย้านมันเปื้อนอันอาหารนั่นล่ะ
มันยังบ่เห็นซ้ำว่าในอาหารในกล่องน่ะข้อยเฮ็ดจั่งใดให้ ข้อยก็เอาข้าวใส่แล้วก็ข้อยก็ ไอ้อาหารน่ะข้อยบ่ได้ตักใส่อันนี้เลย ข้อยใส่ถุงก่อน
เออ นั่นล่ะ เพิ่นเอาอยู่ที่แรกเพิ่นกินนี่แหละ
เพิ่นอยากได้ผ้าอยู่
เออ นั่นล่ะผ้า
มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิหาให้ แต่ว่าข้อยเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้คือสิอุ่นกว่ามื้อวานนี่เนาะ
โอ้ มื้อนี้หนาวเลย ตอนเช้าหนาว หนาว
แม่นๆ
มันจักองศาละอีดิงวะ ปอมปอม
เบิ่งในโทรศัพท์ก็
ห้วย ก๋วยเจ๋งผ้าสองผืนนอนขดเพราะปานอัน ปานกองผ้าไว้ซื่อๆ
10 องศาบ่
มันเย็น ถ้าเข้าในเมืองสิได้เข้าไปหาซื้อผ้าห่มให้อีกอยู่ เอาผืนหนักๆ น่ะ บ่แม่นผืนอัน ผืนป้าแตงเพิ่นห่ม อันผืนป้าแตงเพิ่นอันซื้อให้นั่นล่ะ มันบางบาดนี้
มันบางก็ซ้อนสอง
ซ้อนสองให้แล้วบาดนี้ ซ้อนสองให้แล้ว มัน
อยู่นาก็ซ้อน
มันอันนี้ มันยันออก
ยายก็ห่มซ้อนสองคือกัน
ต้องไปซื้อแบบอัน
ซ้อนนี่อันผ้าหนักๆ ก็ต้องซ้อน สมมุติว่าบ่อุ่นในผ้า
แม่น บ่อุ่น
หนักซื่อๆ
หนักซื่อๆ
ต้องซ้อน
เฮาซ้อนสองนี่อุ่นเด้
เออ เฮาเอาตัวนั้น เฮาเอาผ้าธรรมดาเฮานี่ซ้อนทางใต้อุ่น
ครับ
คันแบบว่าเอาแต่มันน่ะหนาว
ต้องไปซื้อผืนใหญ่ๆ ให้
เฮาไปถืก มือเฮาไปถืก โอ้ เย็นคือเฮาถืกน้ำนี่
เอาผ้าธรรมดาเอาซ้อนใต้
บาดนี้ เอาผ้าโตโต้ ผ้าโตโต้ซ้อนให้บาดนี้ มันไหลออกจากกัน ก็สิว่าอยากได้ผืนใหญ่ๆ ให้
ไหลออก
แต่ว่าหังบ่ได้เข้าในเมืองจักเทื่อ ไปกะมันรถน้อย ไปรถน่ะฝนเว้ย
มื้อนี้บ่ไปนำเด้
จักจังหวะ ไปจัก ไปไผแน่ไป
จังหวะ
อาจจะมีไผไป
คันนาแตกับยายไปสิไปนำอยู่
เออ นั่นนะ
มันมีสองคน
อันนี้คัน
ถ้าเบิ่งก่อน
ไป
ให้เขา 30
มันก็อยู่วางนี่ล่ะ ใส่รถนาแตเนี่ย
ก็บ่แม่นแม่น้อง
จัก บ่ทันได้ทวง บ่ทันได้ถาม บ่ทันได้ถาม
อันนี้นาแตเขาคุยกัน
ถ้า
แม่น้องก็ซื้อข้าวกิน
ซื้อ ข้อยก็ซื้อคู่ปีตั๋ว ข้อยซื้อข้าวกินทุกปีเด้
เอามาเพิ่มเด้อ มันมี 3,000
ต่อไป ต่อไปมันบ่ได้ซื้อดอก อันนี้พ่อเฮ็ดนา
ว่าแต่แม่น้องซื้อข้าวเด้ ข้อยซื้อข้าวตั้งแต่บัดใด ตั้งแต่บัดออกจากเฮือน
บ่ อันนี้
พ่อเฮ็ดก็ซื้อข้าวคือกันนั่นล่ะ ก็ซื้อนำพ่อนั่นเด้ เออ ข้อยก็ซื้อนำพ่อ
อันนี้คันแม่นว่า อันนี้นะ เพิ่นน่ะตั้งใจว่าสิซื้อ ก็มันสิบ่ได้อัน ก็พิถีพิถันน่ะนะ
ข้อยนั่น
โอ้ย ซื้อกินเอาก็ได้ดอกแม่ว่าซั่น
ข้อยนั่นเรื่อยๆ เพราะว่าข้อยซื้อข้าวกินคู่ปี
มันอันข้าวถูกๆ เพิ่นว่า ค่าปุ๋ยก็แพงนะรถ
เออ ข้าว ปู๊ ค่าปุ๋ยพัน กระสอบละพันกว่า
รถ ซื้อกินเอาแม่เอ้ย ว่าซั่น
บ่ถืกแพงเฮาก็ต้องเฮ็ดนา
เออ นั่นแหล้ว
เฮาต้องเฮ็ด เฮา
อันผู้พาเฮ็ดนั่นติล่ะแม่นบ่ เขา ผู้พาเฮ็ดเขาบ่พาเฮ็ดล่ะรถ
เออ
เออ ก็อย่าเท่านั้นตั๋ว แม่ก็ผัดแฮง ปีนี้ผัดแฮงบ่แข็งแรงเด้ จักมัน คันเขาไปลกหญ้าน้อยหนึ่ง ไปลกหญ้าน้อยหนึ่งก็ผัดจะ
ย้ายมะลิมาไว้ข้างหน้าแล้วนะคะ
พ่อก็สิจ้างเอาแน่เฮ็ดนำไปนะ
ต้องได้จ้างเด้
มันต้องได้จ้าง
จ้างอยู่แล้วล่ะ แต่ปีกายก็จ้างอยู่ แต่ว่าเฮาจ้างเฮาผัด เออ เฮาตั้งใจเฮ็ดน่ะนะ คันโอ้ มันบ่มี มันมีหญ้าหม่องนี้ เฮาก็ไปจ้างคนมาหลกมาอีหยังมันก็อันนั้น
เบิ่งแหน่พี่น้อง
ก็ย่ามันโถแม่
มันย้านข่อยไปหนีจาก
จังว่าสิเอาฝุ่นลง
มันย้านข่อยไปหนีจาก
ลงนา
แม่น
มันเห็นอันมอเตอร์ไซค์ข่อยลงมาแล้ว
หายกระสอบแล้วก็
ไปเล่นไสมันก็ฟ้าวแล่นลงมาว่าซั่น
แม่น เฮาก็สิอันได้ใส่ปุ๋ยก็สิได้ใส่เทื่อเดียวเนาะ
ฟ้าวแล่นลงมาแบบอย่างไวเลย
ใส่เอาหมากมันเลย
เออ ใส่ถ่าเอาหมากมันเลย
เขาคุยกันฟิงไฟ
คันเอา
ฝุ่นเฮา ฝุ่นเฮามันหลายนะ
เอาฝุ่นใส่ปีนี้ มันสิ 3 ปีก็ยังบ่เบิดเลย
เออ
แม่น บ่คือปุ๋ยเคมีเด้
ข้อยสิแกะ คือกับรถไถเฮาก็มีนะ ข้อยก็พออันพอขนฝุ่นได้อยู่
อันแต่กี้นั่นเนาะ
แกะฝุ่นได้อยู่
แต่กี้น่ะ อันเฮ็ดนาแต่กับพ่อกับแม่แต่กี้นั่น ข้อยกับเอื้อยแหล้ว
เท่าใดก็ข้าวอันน้าไพจองไว้ให้นะ
ประมาณ 30 นี่มั้ง
30 สอบ
30 สอบ
30
มันก็สิได้ 1,000 ก็สิได้จักสอบ สามสอบ สี่สอบนี่แหละมั้ง
วันนี้ยายจะไปเอาข้าวที่อำเภอเลิงนกทานะคะ ให้น้าไพจองข้าวไว้ให้
บุญกองข้าวก็เอาออกไปเลยนะ เอาออกไปเลย เออ
แล้วมันสิไหม้แผ่นอันนั้น มันสิขิวอีกเด้เนี่ย
บ่ไหม้ดอก
ไหม้นั่นแผ่นเสียงนะ เออ
บ่เป็นตะขวนก็ขวนแท้เนาะ
ไหม้อีหยัง
ไหม้ ไหม้ มันอันนั้น มันบ่ลุกแต่ทีแรก
เออ มันบ่ลุกตั้งแต่ทีแรก
บ่อันนั้น
คึดฮอดลูกชายเด้ อย่างนี้ ได้ยินข่าวว่าอันเพิ่นอยากได้อยู่ผ้าห่มน่ะ เป็นอยู่ยักอยู่ยอนอยู่น่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิหา
มันก็สิบ่หนาวดอก มันอัน
มันเขานั่งทางในอะ
เขานั่งทางใน แต่ว่า
โอ้ย หนาวอันแล้ว ข้อยเห็นอยู่
เขานั่งกลางนี่เพิ่น
<laughs>
นั่งกลาง แต่ว่ามันทำพวกก็ไปอยู่ใกล้หม่องเขาอันนั้นไคอยู่เด้เนาะ หม่องใกล้เขาผ้าห่มผ้าห่ม
หนาวแท้ แต่ไปตลาดเมื่อวานนี่ ไปตลาดนำพ่อก็ยังหนาว ขนาดลมบ่เข้าเลย โอ้ย ย่านแต่เฮานี่จ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว